น้องแอมผ่าคลอดฉุกเฉินนะคะ ไม่ได้คลอดธรรมชาติ เพราะว่าอายุครรภ์ของน้องแอมนะคะคือ 36 week กับ 4 วันน้องคลอดก่อนกำหนดนะคะ
น้อง
ใครเคยมีประสบการณ์คลอดก่อนกำหนดเหมือนน้องสะใภ้หนูไหมปัญหาของคนคลอดก่อนกำหนดเลยนะคะ ก็คือน้ำนมมาไม่ทันก็เลยสั่งน้ำหัวปีไออุ่นมาให้น้องสะใภ้ค่ะ
ก็เลย
ไออุ่นทานดีมากนะคะ ตอนหนูคลอดน้องมิเกลก็ทานเหมือนกันไวมากสั่งเมื่อวานนะคะ
ส่ง
วันนี้ก็ได้รับสินค้าเลย หนูก็สั่งมาให้น้องทานจุกๆไปเลยค่ะน้องยังไม่ออกจากโรงพยาบาลนะคะ
เลย น้อง
นอนโรงพยาบาล 4 คืนเลย หนูก็จะเอาน้ำหัวปีไออุ่นไปเยี่ยมน้องค่ะ มาถึงก็เห็นน้องแอมกำลังให้นมเจ้าตัวเล็กพอดีเลยน้องไม่ค่อยมีน้ำนมนะคะก็จะชงน้ำหัวปีไออุ่นให้น้องสะใภ้ทานเลยค่ะ
น้อง หนู
น้ำหัวปีตัวนี้นะคะเขาจะช่วยผลิตน้ำนมเขาไม่ใช่แบบชาแช่นะคะ แต่จะเป็นแบบผงชงละลายทำให้ได้รับความเข้มข้นอร่อยทานง่ายกล่องนะคะ
หนึ่ง
จะมีทั้งหมด 10 ซองแม่หลังคลอดสามารถทานได้ทุกวันเลยค่ะ
คุณแม่
แล้วหลานชายของเราก็ได้ชื่อแล้วนะคะชื่อเล่นว่าน้องไดมอนด์น้องคลอดก่อนกำหนดนะคะน้ำหนักตัวตอนคลอดก็คือออกมา
ค่ะ ชื่อ น้อง
2,670 กรัมก็คือตัวใหญ่อยู่นะคะ
น้อง
ทุกคนแอมบอกว่าเลี้ยงง่ายมาก
น้อง
เอาแต่นอนทั้งวันเลยต้องปลุกมากินนมตลอดคุณแม่ท่านไหนนะคะ
ครับ
ที่ไม่ค่อยมีน้ำนมหลังคลอด